ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ
สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อครับมีหลักกฎหมายดีๆมีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับซึ่งศาลท่านเนี่ยเคยตัดสินเอาไว้นะครับก็วันนี้ครับก็เป็นเรื่องของจำเลยที่หนึ่งนะครับเขาเนี่ยได้ไปเช่าซื้อรถนะครับจากผู้ให้เช่าซื้อนะครับคดีเนี่ยครับก็จำเลยที่หนึ่งเนี่ยเขาเช่าซื้อรถแล้วนะครับแล้วก็เสร็จจำเลยที่สองเนี่ยซึ่งเป็นผู้ค้ำประกันนะครับจำเลยที่หนึ่งนะครับซึ่งเป็นผู้เช่าซื้อเนี่ยนะครับเขาเนี่ยได้ไหว้วานเนี่ยนะครับมอบอำนาจเนี่ยให้จำเลยที่สองนะครับซึ่งเป็นผู้ค้ำประกันเนี่ยนะครับมอบหมายเนี่ยให้กับนายวรวิทย์เนี่ยนะครับซึ่งเป็นคนที่สามเนี่ยนะครับเอารถเนี่ยนะครับไปขายทีนี้ครับนายวรวิทย์เนี่ยนะครับเขาเนี่ยแทนที่จะเอารถไปขายนะครับยักยอกรถไปเลยรถคันนี้เขาเนี่ยนะครับก็ได้ทำประกันภัยไว้คดีเนี่ยครับผู้ให้เช่าซื้อเนี่ยเขาก็มาฟ้องจำเลยที่หนึ่งนะครับซึ่งเป็นผู้เช่าซื้อแล้วก็มาฟ้องจำเลยที่สองนะครับซึ่งเป็นผู้ค้ำประกันพอฟ้องกันไปเนี่ยนะครับทางจำเลยเนี่ยนะครับก็ขอให้ศาลมีคำสั่งหมายเรียกให้บริษัทผู้รับประกันภัยเนี่ยนะครับเข้ามาเป็นจำเลยร่วมด้วยศาลนะครับท่านเนี่ยจะวินิจฉัยนะครับและให้ความเป็นธรรมเนี่ยกับคดีนี้อย่างไรแต่ก่อนอื่นที่เราเนี่ยจะเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้นะครับทางทนายอ้อเนี่ยก็อยากนำเรียนนะครับอยากให้ท่านเนี่ยเข้ามาดูหลักกฎหมายก่อนนะครับคดีเนี่ยครับศาลท่านเนี่ยหยิบยกประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับขึ้นมาปรับใช้ในคดีนี้นะครับมาตรา แปดร้อยหกสิบเอ็ด วางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับอันว่าสัญญาประกันภัยนั้นคือสัญญาซึ่งบุคคลคนหนึ่งตกลงจะใช้ค่าสินไหมทดแทนนะครับหรือใช้เงินจำนวนหนึ่งให้ในกรณีวินาศภัยหากมีขึ้นหรือในเหตุอย่างอื่นนะครับในอนาคตดังที่ได้ระบุไว้ในสัญญานะครับและในการนี้บุคคลอีกคนหนึ่งเนี่ยตกลงจะส่งเงินซึ่งเรียกว่าเบี้ยประกันภัยคดีเนี่ยครับศาลนะครับท่านเนี่ยหยิบยกมาตรา สามร้อยหกสิบแปด ขึ้นมาปรับใช้ในคดีนี้ด้วยนะครับมาตรา สาม ร้อยหกสิบแปด วางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับว่าสัญญานั้นท่านให้ตีความเนี่ยไปตามความประสงค์ในทางสุจริตนะครับโดยพิเคราะห์ถึงปกติประเพณีด้วยคดีนี้ครับข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับว่าเงื่อนไขที่ยกเว้นความรับผิดของผู้รับประกันภัยนี้จึงต้องตีความนะครับโดยเคร่งครัดว่าหมายถึงความสูญหายอันเกิดจากการลักทรัพย์หรือยักยอกทรัพย์ที่กระทำโดยบุคคลซึ่งได้รับมอบหมายนะครับหรือครอบครองรถยนต์ตามสัญญาเช่าสัญญาเช่าซื้อหรือสัญญาจำนำเท่านั้นนะครับคดีนี้ครับศาลฎีกานะครับท่านเนี่ยตัดสินเอาไว้เนี่ยเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับข้อเท็จจริงเป็นแบบนี้นะครับผู้รับประกันภัยเนี่ยเป็นผู้กำหนดเงื่อนไขต่างๆไว้ในกรมธรรม์ประกันภัยดังนั้นนะครับเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแก่ผู้เอาประกันภัยนะครับเงื่อนไขที่ยกเว้นความรับผิดของผู้รับประกันภัยเนี่ยจึงต้องตีความเนี่ยโดยเคร่งครัดนะครับถ้ามีข้อสงสัยเนี่ยต้องตีความเนี่ยให้เป็นประโยชน์แก่ผู้เอาประกันภัยซึ่งตามเงื่อนไขความคุ้มครองกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ระบุว่าผู้รับประกันภัยนะครับจะชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยเมื่อรถยนต์สูญหายโดยในกรณีรถยนต์สูญหายอันเกิดจากการลักทรัพย์ชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์และยักยอกทรัพย์ผู้รับประกันภัยเนี่ยจะจ่ายค่าสินไหมทดแทนเนี่ยเต็มจำนวนเงินเอาประกันภัยนะครับและมีข้อยกเว้นความรับผิดว่าการประกันภัยนี้ไม่คุ้มครองความสูญหายอันเกิดจากการลักทรัพย์หรือยักยอกทรัพย์โดยบุคคลเนี่ยที่ได้รับมอบหมายหรือครอบครองรถยนต์ตามสัญญาเช่าสัญญาเช่าซื้อหรือสัญญาจำนำนะครับหรือโดยบุคคลที่จะกระทำสัญญาดังกล่าวข้างต้นเงื่อนไขที่ยกเว้นความรับผิดของผู้รับประกันภัยนี้จึงต้องตีความนะครับโดยเคร่งครัดหมายถึงความสูญหายอันเกิดจากการลักทรัพย์หรือยักยอกทรัพย์นะครับที่กระทำโดยบุคคลซึ่งได้รับมอบหมายหรือครอบครองตามสัญญาเช่านะครับสัญญาเช่าซื้อหรือสัญญาจำนำเท่านั้นนะครับเนื่องจากการลักทรัพย์หรือยักยอกทรัพย์โดยบุคคลดังกล่าวเนี่ยสามารถกระทำได้โดยง่ายจึงมีความเสี่ยงสูงนะครับกรมธรรม์เนี่ยจึงไม่อาจให้ความคุ้มครองได้เมื่อข้อเท็จจริงนะครับปรากฏว่ารถยนต์ที่เช่าซื้อเนี่ยสูญหายไปเนี่ยเพราะถูกวเนี่ยนะครับยักยอกไปซึ่งวนะครับเป็นผู้รับมอบรถยนต์ที่เช่าซื้อเนี่ยจากจำเลยที่สองนะครับผู้มีอำนาจกระทำการแทนจำเลยที่หนึ่งเพื่อนำไปขายนะครับกรณีเนี่ยจึงไม่เข้าข้อยกเว้นความรับผิดตามเงื่อนไขนะครับความคุ้มครองกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ดังกล่าวนะครับจำเลยร่วมเนี่ยซึ่งเป็นผู้รับประกันภัยเนี่ยจึงไม่พ้นความรับผิดตามกรมธรรม์ประกันภัยคดีเนี่ยครับโจทก์นะครับเขามายื่นฟ้องขอให้บังคับนะครับจำเลยทั้งสองเนี่ยร่วมกันส่งมอบรถยนต์ที่เช่าซื้อคืนโจทก์นะครับในสภาพเรียบร้อยใช้การได้ดีนะครับหากคืนไม่ได้เนี่ยให้ใช้ราคาแทนนะครับเป็นเงิน สี่แส นแปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาทให้จำเลยทั้งสองนะครับร่วมกันชำระค่าขาดประโยชน์นะครับ เจ็ดหมื่น บาทนะครับและในอัตราเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับนับถัดจากวันฟ้องจนกว่าจะชำระเสร็จนะครับกับให้จำเลยทั้งสองนะครับร่วมกันชำระดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ สิบห้าจุดเจ็ดห้า ต่อปีนะครับของต้นเงิน สี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาทนะครับนับถัดจากวันฟ้องเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์คดีเนี่ยครับจำเลยทั้งสองนะครับให้การขอให้ยกฟ้องนะครับและวางพิจารณาเนี่ยนะครับจำเลยทั้งสองเนี่ยยื่นคำร้องขอให้เรียกบริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัดนะครับเข้าเป็นจำเลยร่วมนะครับศาลชั้นต้นเนี่ยท่านมีคำสั่งอนุญาตคดีเนี่ยครับจำเลยร่วมเนี่ยให้การว่าจำเลยร่วมนะครับรับประกันภัยรถยนต์ที่เช่าซื้อไว้จากจำเลยที่หนึ่งนะครับโดยมีโจทก์นะครับเป็นผู้รับประโยชน์วงเงินค่าเสียหายกรณีรถยนต์สูญหายนะครับไม่เกิน ห้าแสน บาทแต่กรมธรรม์ประกันภัยเนี่ยไม่คุ้มครองนะครับกรณีความเสียหายหรือความสูญหายเนี่ยอันเกิดจากการลักทรัพย์หรือยักยอกทรัพย์โดยบุคคลได้รับมอบหมายหรือครอบครองรถยนต์ตามสัญญาเช่าซื้อนะครับสัญญาเช่าสัญญาจำนำหรือโดยบุคคลที่จะกระทำสัญญานะครับจำเลยที่หนึ่งเนี่ยมอบหมายให้นายวรวิทย์เนี่ยนะครับครอบครองรถยนต์ต่อมานายวรวิทย์เนี่ยยักยอกรถยนต์ไปจำเลยร่วมนะครับจึงไม่ต้องรับผิดต่อจำเลยที่หนึ่งนะครับและโจทก์คดีเนี่ยครับศาลชั้นต้นนะครับท่านเนี่ยพิจารณาจากคำฟ้องจากคำให้การนะครับศาลชั้นต้นนะครับท่านเนี่ยพิพากษาให้จำเลยทั้งสองนะครับและจำเลยร่วมเนี่ยร่วมกันชำระเงินนะครับค่าใช้ราคาแทนรถยนต์ที่เช่าซื้อนะครับจำนวนเงินเนี่ย สี่แสนสองหมื่น บาทพร้อมด้วยดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีนะครับนับถัดจากวันฟ้องนะครับฟ้องวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์นะครับและร่วมกันเนี่ยใช้ค่าขาดประโยชน์นะครับเดือนละ สองพัน บาทนับแต่วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเงินค่าใช้ราคาแทนรถยนต์นะครับเสร็จแก่โจทก์นะครับทั้งนี้จำเลยร่วมเนี่ยต้องร่วมรับผิดนะครับไม่เกินจำนวนเงินเนี่ย ห้าแสน บาทกับให้จำเลยทั้งสองและจำเลยร่วมนะครับร่วมกันใช้ค่าลิชาธรรมเนียมแทนโจทก์โดยกำหนดค่าทนายความ สี่พัน บาทเฉพาะค่าขึ้นศาลเนี่ยนะครับให้ใช้แทนตามทุนทรัพย์ที่โจทก์ชนะคดีนะครับคำขออื่นๆนอกจากนี้ให้ยกจำเลยทั้งสองและจำเลยร่วมนะครับไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลชั้นต้นนะครับเขาเนี่ยยื่นอุทธรณ์ขึ้นมานะครับสู่ศาลอุทธรณ์นะครับคดีเนี่ยครับศาลอุทธรณ์เนี่ยท่านพิพากษาแก้เป็นว่าให้จำเลยทั้งสองและจำเลยร่วมนะครับร่วมกันชำระค่าใช้ราคาแทนรถยนต์ที่เช่าซื้อนะครับจำนวนนะครับ สี่ แสนสองหมื่น บาทนะครับพร้อมด้วยดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีของต้นเงินดังกล่าวนะครับนับแต่วันถัดจากวันฟ้องเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์นะครับกับให้จำเลยทั้งสองและจำเลยร่วมนะครับร่วมกันใช้ค่าฤชาธรรมเนียมในศาลชั้นต้นแทนโจทก์ด้วยนะครับโดยกำหนดค่าทนายความเนี่ย สี่พัน บาทเฉพาะค่าขึ้นศาลนะครับให้ใช้แทนตามทุนทรัพย์ที่โจทก์ชนะคดีชั้นอุทธรณ์คำขออื่นนอกจากนี้นะครับให้ยกค่าฤชาธรรมเนียมชั้นอุทธรณ์นะครับให้เป็นพับคดีเนี่ยครับจำเลยทั้งสองและจำเลยร่วมนะครับไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลอุทธรณ์นะครับเขาเนี่ยยื่นฎีกาขึ้นมาสู่ศาลฎีกานะครับคดีเนี่ยครับศาลฎีกาเนี่ยแผนกคดีพาณิชย์และเศรษฐกิจเนี่ยวินิจฉัยว่าข้อเท็จจริงนะครับที่คู่ความเนี่ยไม่ได้โต้เถียงกันในชั้นเนี่ยรับฟังเป็นยุติว่าจำเลยที่หนึ่งนะครับทำสัญญาเช่าซื้อรถยนต์ยี่ห้อนิสสันนะครับหมายเลขทะเบียนพสำเภาวแหวนห้าห้าศูนย์หกกรุงเทพมหานครนะครับไปจากโจทก์เนี่ยในราคา ห้าแสนห้าหมื่นหกพันแปดร้อย บาทนะครับตกลงชำระค่าเช่าซื้อเนี่ยรวมสี่สิบแปดงวดงวดละเดือนนะครับเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทชำระงวดแรกนะครับวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับงวดต่อไปเนี่ยชำระทุกวันที่ยี่สิบห้าของเดือนถัดไปจนกว่าจะครบนะครับมีจำเลยที่สองเนี่ยเป็นผู้ค้ำประกันโดยยอมรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมนะครับจำเลยที่หนึ่งนะครับนำรถยนต์ที่เช่าซื้อเนี่ยไปเอาประกันภัยไว้กับจำเลยร่วมนะครับวงเงินความรับผิดกรณีรถยนต์สูญหายเนี่ย ห้าแสน บาทนะครับระยะเวลาประกันเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ยี่สิบมิถุนายนนะครับสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดสิ้นสุดวันที่ยี่สิบมิถุนายนเนี่ยสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าโดยระบุให้โจทก์นะครับเป็นผู้รับประโยชน์ตามตารางกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์นะครับและเงื่อนไขความคุ้มครองกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์นะครับจำเลยที่หนึ่งเนี่ยนะครับชำระค่าเช่าซื้อให้โจทก์เนี่ยถึงงวดที่หกนะครับประจำวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับต่อมาเนี่ยจำเลยที่สองเนี่ยซึ่งเป็นผู้มีอำนาจกระทำการแทนจำเลยที่หนึ่งนะครับได้มอบรถยนต์ที่เช่าซื้อเนี่ยให้แก่นายวรวิทย์เพื่อนำไปขายนะครับแต่นายวรวิทย์เนี่ยยักยอกรถยนต์ที่เช่าซื้อไปนะครับจำเลยที่หนึ่งเนี่ยจึงเข้าแจ้งความร้องทุกข์นะครับให้ดำเนินคดีแก่นายวรวิทย์ในความผิดฐานยักยอกนะครับและพนักงานสอบสวนเนี่ยมีความเห็นควรสั่งฟ้องนะครับผู้ต้องหาเนี่ยหลบหนี เมื่อรถยนต์ที่เช่าซื้อสูญหายนะครับเพราะนะถูกนายวรวิทย์เนี่ยยักยอกไปนะครับจำเลยที่หนึ่งเนี่ยทำหนังสือรับรองสิทธิ์ให้โจทก์เพียงผู้เดียวนะครับมีสิทธิ์รับเงินค่าสินไหมทดแทนเนี่ยจากจำเลยร่วมโดยจำเลยที่หนึ่งเนี่ยขอสละสิทธิ์ตามสำเนาใบรับรองสิทธิ์และสละสิทธิ์กรณีรถหายนะครับแต่จำเลยร่วมเนี่ยปฏิเสธการจ่ายเงินค่าสินไหมทดแทนนะครับที่จำเลยทั้งสองฎีกาว่าเมื่อรถยนต์ที่เช่าซื้อสูญหายนะครับโจทก์เนี่ยให้จำเลยทั้งสองเนี่ยทำใบรับรองสิทธิ์และสละสิทธิ์กรณีรถหายนะครับซึ่งระบุว่าโจทก์เพียงผู้เดียวมีสิทธิ์รับเงินค่าสินไหมทดแทนนะครับ ห้าแสนบาทจากจำเลยร่วมจึงเป็นกรณีที่โจทก์นะครับเข้าถือเอาประโยชน์จากสัญญาประกันภัยโดยเข้าเป็นคู่สัญญากับจำเลยร่วมนะครับในการเรียกร้องค่าเสียหายกรณีรถยนต์ที่เช่าซื้อสูญหายแล้วนะครับจำเลยทั้งสองเนี่ยจึงไม่ต้องรับผิดต่อโจทก์เห็นว่าในชั้นอุทธรณ์นะครับจำเลยทั้งสองเนี่ยอุทธรณ์เพียงว่ารถยนต์ที่เช่าซื้อสูญหายนะครับสัญญาเช่าซื้อเนี่ยเป็นอันระงับจำเลยทั้งสองเนี่ยจึงไม่ต้องชำระค่าขาดประโยชน์แก่โจทก์นะครับและจำเลยร่วมเนี่ยต้องร่วมกับจำเลยทั้งสองเนี่ยรับผิดชำระดอกเบี้ยนะครับจนกว่าจำเลยร่วมเนี่ยจะชำระหนี้แก่โจทก์เสร็จสิ้นนะครับโดยส่วนของดอกเบี้ยไม่รวมอยู่ในวงเงินจำกัดตามสัญญาประกันภัยฎีกาของจำเลยทั้งสองนะครับจึงเป็นฎีกาในข้อที่ไม่ได้ยกขึ้นว่ากล่าวกันมาแล้วในโดยชอบในศาลอุทธรณ์นะครับและไม่ใช่ปัญหาข้อกฎหมายที่เกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยของประชาชนนะครับต้องห้ามมิให้ฎีกาตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะครับมาตรา สองร้อยสี่สิบเก้า วรรคหนึ่งนะครับที่ใช้บังคับในขณะยื่นฟ้องศาลฎีกานะครับไม่รับวินิจฉัยให้คดีนะครับมีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยว่าจำเลยร่วมนะครับต้องร่วมกับจำเลยทั้งสองเนี่ยรับผิดต่อโจทก์ด้วยหรือไม่นะครับจำเลยร่วมนะครับฎีกาว่าการตีความนะครับเงื่อนไขของสัญญาประกันภัยต้องตีความตามเจตนารมณ์ของสัญญาประกันภัยนะครับเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแก่คู่สัญญาหาใช่ตีความอย่างตรงไปตรงมาตามที่ศาลอุทธรณ์พิจารณาอย่างเดียวไม่นะครับมิฉะนั้นเนี่ยอาจทำให้บุคคลภายนอกนะครับที่ไม่สุจริตใช้ช่องว่างของกฎหมายเนี่ยยกขึ้นอ้างทำให้บริษัทประกันภัยนะครับหรือคู่สัญญาเนี่ยได้รับความเสียหายเมื่อจำเลยที่สองนะครับผู้มีอำนาจจะทำการแทนจำเลยที่หนึ่งให้นายวรวิทย์เนี่ยจำหน่ายรถยนต์ที่เช่าซื้อนะครับถือว่านายวรวิทย์เนี่ยได้รับความยินยอมจากจำเลยที่หนึ่งนะครับให้มีสิทธิ์ครอบครองรถยนต์ที่เช่าซื้อ ซึ่งถือเสมือนหนึ่งว่าเป็นผู้เอาประกันภัยหรือผู้เช่าซื้อนะครับเมื่อนายวรวิทย์เนี่ยยักยอกรถยนต์ที่เช่าซื้อไปนะครับจึงเข้าข้อยกเว้นที่กรมธรรม์ประกันภัยเนี่ยไม่คุ้มครองนะครับเห็นว่าผู้รับประกันภัยเนี่ยเป็นผู้กำหนดเงื่อนไขต่างๆไว้ในกรมธรรม์ประกันภัยดังนั้นนะครับเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแก่ผู้เอาประกันภัยนะครับเงื่อนไขที่ยกเว้นความรับผิดของผู้รับประกันภัยเนี่ยจึงต้องตีความเนี่ยโดยเคร่งครัดนะครับถ้ามีข้อสงสัยเนี่ยต้องตีความเนี่ยให้เป็นประโยชน์แก่ผู้เอาประกันภัยนะครับซึ่งตามเงื่อนไขความคุ้มครองกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์นะครับหมวดการคุ้มครองรถยนต์สูญหายไฟไหม้ระบุข้อตกลงนะครับในการคุ้มครองรถยนต์สูญหายไฟไหม้เนี่ยนะครับว่าผู้รับประกันภัยเนี่ยจะชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยเมื่อรถยนต์สูญหายโดยในกรณีรถยนต์สูญหายอันเกิดจากการลักทรัพย์ชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์และยักยอกทรัพย์เนี่ยผู้รับประกันภัยนะครับจะจ่ายค่าสินไหมทดแทนเนี่ยเต็มจำนวนเงินเอาประกันภัยและมีข้อยกเว้นความรับผิดไว้นะครับในข้อห้าและข้อ ห้าจุดหนึ่ง ว่าการประกันภัยเนี่ยไม่คุ้มครองความสูญหายนะครับอันเกิดจากการลักทรัพย์หรือยักยอกทรัพย์โดยบุคคลได้รับมอบหมายหรือครอบครองรถยนต์ตามสัญญาเช่านะครับสัญญาเช่าซื้อสัญญาจำนำหรือโดยบุคคลที่กระทำสัญญาดังกล่าวข้างต้นเงื่อนไขที่ยกเว้นความรับผิดของผู้รับประกันภัยเนี้ยจึงต้องตีความโดยเคร่งครัดหมายถึงความสูญหายอันเกิดจากการลักทรัพย์นะครับหรือยักยอกทรัพย์ที่กระทำโดยบุคคลเนี่ยซึ่งได้รับมอบหมายหรือครอบครองรถยนต์ตามสัญญาเช่าซื้อนะครับสัญญาเช่าหรือสัญญาจำนำเท่านั้นเนื่องจากการลักทรัพย์นะครับหรือยักยอกทรัพย์โดยบุคคลดังกล่าวเนี่ยสามารถกระทำได้โดยง่ายจึงมีความเสี่ยงสูงนะครับกรมธรรม์เนี่ยจึงไม่อาจให้ความคุ้มครองได้เมื่อข้อเท็จจริงนะครับปรากฏว่ารถยนต์ที่เช่าซื้อนะครับสูญหายเพราะถูกนายวรวิทย์เนี่ยยักยอกไปซึ่งนายวรวิทย์นะครับเป็นผู้รับมอบรถยนต์ที่เช่าซื้อเนี่ยจากจำเลยที่สองนะครับผู้มีอำนาจกระทำการแทนจำเลยที่หนึ่งเพื่อนำไปขายกรณีนะครับจึงไม่เข้าข้อยกเว้นความรับผิดตามเงื่อนไขนะครับความคุ้มครองกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์จำเลยร่วมนะครับซึ่งเป็นผู้รับประกันภัยเนี่ยจึงไม่พ้นความรับผิดตามกรมธรรม์ประกันภัยนะครับซึ่งจำนวนค่าสินไหมทดแทนเนี่ยที่จำเลยร่วมเนี่ยจะต้องรับผิดให้แก่โจทก์นั้นเนี่ยต้องพิจารณาจำนวนเงินเอาประกันภัยนะครับที่จำเลยร่วมเนี่ยตกลงไว้กรณีรถยนต์ที่เอาประกันภัยเนี่ยสูญหายคือ ห้าแสน บาทนะครับเป็นเกณฑ์แต่คดีเนี้ครับโจทก์เนี่ยฟ้องเรียกในในส่วนราคารถยนต์นะครับอันเป็นส่วนที่อยู่ในความรับผิดของจำเลยร่วมนะครับตามกรมธรรม์เนี่ยประกันภัยเนี่ยเพียง สี่แส นแปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาทเนี่ยและศาลล่างทั้งสองนะครับกำหนดค่าราคารถยนต์ใช้แทนเนี่ยนะครับให้ สี่แสนสองหมื่น บาทโจทก์นะครับมิได้อุทธรณ์ฎีกาโต้แย้งคำพิพากษาส่วนนี้ศาลฎีกานะครับจึงไม่อาจกำหนดให้จำเลยร่วมเนี่ยรับผิดเพิ่มขึ้นได้ที่ศาลล่างทั้งสองนะครับพิพากษานะครับให้จำเลยร่วมเนี่ยร่วมรับผิดกับจำเลยทั้งสองเนี่ยในการชดใช้ราคารถยนต์ที่เช่าซื้อแก่โจทก์นั้นชอบแล้วนะครับศาลฎีกาเนี่ยเห็นพ้องด้วยฎีกาของจำเลยร่วมนะครับฟังไม่ขึ้นพิพากษายืนนะครับและให้ยกฎีกาของจำเลยทั้งสองนะครับคืนค่าธรรมเนียมศาลชั้นฎีกาของจำเลยทั้งสองแก่จำเลยทั้งสองค่าลิชาธรรมเนียมชั้นฎีกานะครับระหว่างโจทก์กับจำเลยร่วมและนอกจากที่สั่งคืนนะครับแก่จำเลยทั้งสองให้เป็นพับถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หกหกแปดหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับก็เช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อนะครับก็ได้นำหลักกฎหมายดีๆนำคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายถูกนะครับแล้วท่านเนี่ยไม่รู้จะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรนะครับหรือในบางครั้งเนี่ยเราเรียกร้องกับคู่กรณีไปนะครับคู่กรณีเนี่ยเพิกเฉยนะครับหรือเยียวยาให้ท่านเนี่ยน้อยเกินสมควรนะครับหรือว่าคดีของท่านเนี่ยไม่คืบหน้านะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากนำเรียนนะครับอยากให้ท่านเนี่ยลองติดต่อสอบถามมากับทีมงานทนายอ้อนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยจะให้คำแนะนำนะครับเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้ทราบถึงสิทธิ์นะครับท่านจะได้ไปเรียกร้องกับคู่กรณีต่อไปสำหรับคนที่ขับรถไปชนเขานะครับแล้วท่านรู้ตัวว่าท่านเนี่ยเป็นฝ่ายประมาทนะครับท่านต้องรีบเข้าไปเยียวยาคนเจ็บเลยนะครับหรือว่าบางครั้งเนี่ยเราเนี่ยไปชนเขาเนี่ยแล้วเราเนี่ยเป็นฝ่ายผิดเป็นเหตุให้คนที่ถูกชนนะครับเสียชีวิตเนี่ยท่านต้องรีบเข้าไปเนี่ยนะครับแสดงความรับผิดชอบเลยนะครับสำหรับคนที่มีรถนะครับทนายอ้ออยากนำเรียนนะครับท่านต้องหมั่นตรวจตาเลยนะครับว่ารถท่านเนี่ยพรบหรือประกันภาคบังคับเนี่ยขาดหรือไม่นะครับถ้าขาดเนี่ยต้องรีบไปต่อเลยนะครับวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ได้นำเรื่องราวดีๆนะครับมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหากท่านเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรา นะครับหรือบางท่านเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆนะครับมาให้กับทีมงานของเรานะครับวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาดูรายการของเราวันนี้ครับขออนุญาตจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ